สวัสดีครับ ผมรองศาสตราจารย์นายแพทย์กรกฤษชัยเจนกิจนะครับ เราจะมาพูดคุยนะครับในเรื่องของการบาดเจ็บที่บริเวณตำแหน่งเข่าหรือระยางล่างในนักวิ่ง ปัจจุบันมีการศึกษาเราพบว่านักวิ่งเนี่ยพบการบาดเจ็บ แปด ใน สิบ คนนะครับ จากตัวเลขดังกล่าวการวิ่งเนี่ยอย่างแรกเนี่ยเราต้องการในเรื่องของประสิทธิภาพหรือ performance ในการวิ่ง อย่างที่สองเนี่ยนะครับเราต้องการในเรื่องของลดการบาดเจ็บ มีการศึกษาอีกอันหนึ่งพบว่านักกีฬาที่เป็นนักวิ่งในระดับสูงหรือ elite athlete เนี่ยจะพบว่าการบาดเจ็บจะน้อยกว่าในกลุ่มที่เป็นนักวิ่งในระดับทั่วไป อันนั้นหมายความว่าถ้าท่านอยากมีการวิ่งที่ดีนะครับ ท่านจำเป็นต้องมีการลดการบาดเจ็บ การวิ่งนะครับเป็นดิวหนึ่งที่นำมาใช้ในการฝึกการออกกำลังกายในกีฬาต่างๆ รวมถึงเป็นกีฬาหนึ่งที่ได้รับความนิยม แต่การวิ่งนี้เองจากที่เราเห็นไม่ว่าจะเป็นในงานกีฬาระดับเอเชียนเกม ซีเกมนะครับหรือโอลิมปิกเกมนะครับหรือแม้แต่กระทั่งงานวิ่งมาราธอนต่างๆมีกลุ่มคนเหล่านึงนะครับที่เป็นผู้ที่เป็นนักกีฬาที่เป็นเลิศนะครับที่จะขึ้นโพเดียมมีไม่กี่ท่านนะครับ การใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาหรือวิทยาศาสตร์การกีฬานี่เองครับเป็นส่วนหนึ่งที่จะนำมาใช้ทำให้เขาเหล่านั้นประสบความสำเร็จนะครับแล้วเราทำยังไงครับที่องค์ความรู้เหล่านั้นเนี่ยจะสามารถนำลงมาใช้ในนักกีฬาวิ่งทั่วๆไปได้ เพื่อให้ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายของแต่ละท่านนะครับรวมถึงในนักกีฬาที่ต้องการนำดิววิ่งไปใช้นะครับเพื่อให้ประสบความสำเร็จดังกล่าวการวิ่งที่ใช้ปริมาณมากหรือฝึกดิวมากๆไม่ได้แปลว่าความสำเร็จเสมอไปนะครับการใช้ดิววิ่งที่ถูกทักษะที่ถูกต้องตามหลักวิทยาศาสตร์การกีฬาจำเพาะแต่ละคนมีการติดตามมีการปรับประยุกต์ใช้ในเวลาต่างๆในเรื่องของการฝึกซ้อมอันนั้นนะครับเป็นประเด็นที่สำคัญในวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันครับ ยกตัวอย่างนะครับผมเชื่อว่าทุกท่านในปัจจุบันเนี่ยคงมีประสบการณ์ในการใช้รถยนต์เวลาเราใช้รถยนต์เราคงไม่รอให้รถยนต์เราวิ่งได้ หนึ่งแสนกิโลหนึ่งล้านกิโลใช่ไหมครับเราถึงนำไปเช็คศูนย์หรือรอกระทั่งให้เสียก่อนนะครับรถยนต์เองก็ต้องมีการ check up ระหว่างทางแล้วก็มีการติดตามระหว่างทางดูความร้อนนะครับดูอุณหภูมินะในร่างกายเราก็เช่นกันครับเราคงไม่รอให้ร่างกายเราพังก่อนเสียก่อนนะครับเราต้องมีการ check up ระหว่างทางรวมถึงมีการติดตามระหว่างทางว่าร่างกายเราเกิดอะไรขึ้นกระบวนการทำงานของร่างกายเรานะครับในการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อเส้นเอ็นเนี่ยนะมีการใช้พลังงานมีการเกิดแรงเพราะฉะนั้นในร่างกายเราเองนะครับมีโอกาสที่จะเกิดการเสียดสีนะหรือเกิดการบาดเจ็บเกิดการอักเสบการร้อนได้นะครับหรือในภาษาอังกฤษก็เรียกว่า wear and tear ในรูปแบบนี้เองนะครับเป็นที่มาว่าทำไมนะครับเราถึงต้องมีการติดตามนะในระหว่างการออกกำลังกายหรือมีการประเมินหรือการทำ assessment ในระหว่างการทำร่างกายหรือออกกำลังกายในทางเดียวกันครับรถยนต์เสียรถยนต์ไม่ดีต้องมีการ maintenance การซ่อมนะครับร่างกายเองต้องมีการ corrective หรือมีการแก้ไขโดยการ corrective ของร่างกายนี้เองครับในปัจจุบันเราพบว่าสิ่งที่มีประโยชน์ที่สุดคือการทำร่างกายหรือการออกกำลังกายเพื่อแก้ไขภาวะเหล่านั้นครับทุกท่านตอนเด็กคงมีใครเคยเล่นเครื่องเกม Nintendo หรือเกมตอนแข่งรถสมัยเด็กเวลาเราเล่นเกมแข่งรถเราอยู่ในเลเวลแรกๆเนี่ยเราคงซื้ ล้อซื้อรถหรือว่าซื้อช่วงล่างในราคาถูกๆใช่ไหมครับพอท่านผ่านเลเวลสูงขึ้นนะท่านต้องการวิ่งเร็วขึ้นดีขึ้นนะครับดังนั้นท่านก็มาอัปเกรดเนาะแต่การอัปเกรดร่างกายเราจะต้องใช้การทำร่างกายในรูปแบบที่เหมาะสมที่จำเพาะเพื่ออัปเกรดให้ร่างกายเราดีขึ้นดีเพียงพอที่จะรับแรงระเบิดที่มากขึ้นความแข็งแรงที่มากขึ้นความทนทานที่มากขึ้นครับนั่นเป็นที่มาในเหตุผลอีกอันหนึ่งว่าทำไมเราต้องมีการทำร่างกายหรือการติดตามในระหว่างการออกกำลังกายครับ มีสามข้อครับข้อแรกนะครับท่านจำเป็นต้องเข้าใจในเรื่องของแรงที่เหมาะสมการออกกำลังกายนะครับที่ดีเนี่ยแรงต้องมีความเหมาะสมจำเพาะนะฮะณร่างกายเราในเวลานั้นๆนะครับในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า optimum load ร่างกายเราเมื่อไรก็ตามนะมีการเคลื่อนไหวโดยเฉพาะยิ่งในกลุ่มที่เป็นเคลื่อนไหวเร็วแรงจะเกิดแรงหรือ force นะฮะต่อกล้ามเนื้อกระดูกข้อต่อเส้นเอ็นนะครับแรงที่น้อยเกินไปร่างกายท่านไม่พัฒนาครับแรงที่มากเกินไปท่านเกิดการบาดเจ็บนี้อันต่อมาครับท่านจำเป็นต้องฟังร่างกายตัวเองหรือภาษาอังกฤษคือ listen to your body นะครับเมื่อใดก็ตามแรงที่เกิดขึ้นร่างกายท่านจะมีการตอบสนองอันดับแรกนะครับร่างกายท่านจะแสดงอาการปวดออกมาถ้าท่านปวดที่สุดในชีวิตเต็มสิบนะครับแล้วท่านออกกำลังกายเนี่ยแล้วเกินสามหรือสี่เนี่ยอาจจะต้องระวังนิดนึงว่าแรงนั้นมากเกินไปอันที่สองครับการเจ็บปวดเนี่ยเกิดได้หลังออกกำลังกายภาษาอังกฤษเรียกว่า ดอม นะครับหรือบางท่านก็เรียกว่า soreness หรือการปวดเมื่อยล้าหลังออกกำลังกาย ดอม กับ soreness ต่างจาก pain ที่ไม่ดียังไงครับเมื่อท่านออกกำลังกายไปนะครับ ดอม แล้ว soreness เนี่ยอาการปวดต้องลดลงครับแต่เมื่อใดก็ตามที่อาการยังเท่าเดิมหรือมากขึ้นหรือเป็นต่อนานๆอันนี้ครับท่านต้องระวังอาจจะเป็นอาการปวดที่ไม่ดีบ่งบอกว่ามากเกินไป ในข้อที่สามนะครับข้อต่อกระดูกเส้นเอ็นมีอาการบวมแสดงว่าเกิดการบาดเจ็บที่ไม่ดีที่รุนแรงแล้วเมื่อใดก็ตามมีการอักเสบปั๊บสิ่งที่เกิดขึ้นครับร่างกายท่านจะลดการทำงานลงทุกอย่าง drop หมดนะครับในวิธีการท่านต้องลดการอักเสบยกตัวอย่างนะครับประคบเย็นพันผ้าหรือแม้แต่กระทั่งการลดการลงน้ำหนักหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการลดโหลดที่จะเกิดขึ้นพักฟื้นให้มากขึ้น เพราะฉะนั้นเมื่อใดก็ตามครับปวดมากขึ้นปวดแล้วไม่ดีนะครับบวมท่านอาจจะต้องไปหาผู้เชี่ยวชาญนะครับผู้เชี่ยวชาญที่เรามีในปัจจุบันก็คือมีแพทย์กระดูกและข้อแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูนักกายภาพท่านควรจะต้องปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็ไปพบท่านเหล่านั้นเพื่อหาสาเหตุครับ ในข้อที่สามนะครับท่านจำเป็นต้องมีการติดตามฟื้นฟูร่างกายตัวเองนะครับในการฟื้นฟูติดตามร่างกายตัวเองเนี่ยมีข้อย่อยๆง่ายๆครับข้อแรกครับต้องมีการประเมินก่อนหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า assessment ท่านจำเป็นต้องมีการประเมินการเคลื่อนไหวของท่านว่ามีประสิทธิภาพดีหรือไม่นะครับการเคลื่อนไหวที่ดีเรียกว่า good form ครับไม่ดีเรียกว่า bad form ครับ ในการวิ่งของท่านเนี่ยนะครับ มีการเคลื่อนไหวในรูปแบบหนึ่งที่ขาท่านเนี่ยต้องยืนอยู่บนพื้นข้างเดียวนะครับและข้างลอยสูงจากพื้นผมให้ท่านลองทำตามวิดีโอง่ายๆนะท่านยืนสองขานะครับหลังจากนั้นครับท่านยกขาซ้ายหรือขาขวาขาด้านที่ไม่ถนัดก็ได้นะครับแล้วท่านค่อยๆย่อตัวลงครับถ้าท่านมีเพื่อนนะครับท่านให้เพื่อน record วิดีโอด้านหน้าและด้านข้างครับดูดังคลิปวิดีโอดังต่อไปนี้นะครับในวิดีโออันแรกนะครับเป็นการเคลื่อนไหวที่ไม่มีประสิทธิภาพท่านจะเห็นได้ว่าเข่า และสะโพกข้อเท้าเป็นไงครับมีการขยับเคลื่อนไหวไม่มั่นคงใช่ไหมครับอันนี้แหละครับเขาเรียกว่าการเคลื่อนไหวที่ไม่ดีในแบบนี้เองเนี่ยครับเป็นปัจจัยเสี่ยงในการเกิดการบาดเจ็บได้นะครับในคลิปวิดีโอที่สองครับท่านเห็นเป็นยังไงบ้างครับ การเคลื่อนไหว มั่นคงใช่ไหมครับเข่าไม่ขยับไปขยับมาไม่เอ็นไปด้านข้างไม่เอ็นไปด้านหน้าในทางด้านข้างก็เช่นกันในรูปแบบสองนี้เองครับเป็นการเคลื่อนไหวที่มีประสิทธิภาพ จากคลิปวิดีโอนี้เองเป็นตัวอย่างง่ายๆครับในการประเมินนะครับว่าการเคลื่อนไหวท่านดีหรือไม่ดีในกรณีที่เราประเมินแล้วนะครับเราพบว่าการเคลื่อนไหวท่านไม่ดีต้องมีการ corrective แก้ไขนะครับการแก้ไขในปัจจุบันเราพบว่าการแก้ไขโดยการออกกำลังกายการฝึกการเคลื่อนไหวที่ดีจะเป็นวิธีการในการแก้ไขครับการเคลื่อนไหวที่ดีนะครับจะประกอบไปด้วยการเคลื่อนไหวของวิสัยข้อที่ขยับเขยื้อนได้สู่ตามการเคลื่อนไหวจำเพาะนั้นๆเช่นการวิ่งก็มีการเคลื่อนไหวที่เหมาะสมของข้อในแต่ละข้ออันที่สองครับจะตามมาด้วยความแข็งแรงที่ดีนะครับเหมาะสมอันที่สามตามมาด้วยในเรื่องของการฝึกการทรงตัวนะครับสุดท้ายครับจะเป็นในเรื่องของ performance และแรงเร็วทนทานตอบสนองอย่างรวดเร็วซึ่งในกลุ่มนี้เองครับนักวิชาการกีฬาเองจะเข้ามาช่วยท่านครับ การประเมินท่านจะทำได้อย่างไรครับอย่างแรกครับผมว่าในปัจจุบันท่านอาจจะประเมินด้วยตัวเองได้นะถ้าท่านไม่แน่ใจหรือคิดว่าข้อมูลที่ได้อาจจะไม่แน่ชัดท่านอาจจะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะครับในปัจจุบันการเคลื่อนไหวในการวิ่งเนี่ยก็มีหลายที่ที่พยายามใช้ในเรื่องของการประเมินการเคลื่อนไหวเข้ามาช่วยว่าการวิ่งท่านมีประสิทธิภาพหรือไม่นะครับก็เป็นวิธีการหนึ่งลำดับต่อมาครับท่านจะต้องแก้ไขการแก้ไขก็ต้องฝึกครับฝึกโดยทำร่างกายนะครับไม่ว่าจะเป็นความแข็งแรง mobility นะครับการเคลื่อนไหวของข้อต่อการทรงตัวนะครับจนสุดท้ายครับจะสามารถทำให้ท่านมีร่างกายที่ดีเพื่อพัฒนาศักยภาพได้ครับ สรุปสั้นๆสองข้อนะครับข้อแรกครับนักวิ่งที่ดีต้องป้องกันการบาดเจ็บการป้องกันการบาดเจ็บครับทำด้วยได้วิธีอะไรบ้างครับฟังร่างกายตัวเองนะครับติดตามดูนะครับเสร็จแล้วประเมินนะครับสุดท้ายครับเป้าหมายที่เราเกิดขึ้นเนี่ยต้องเป็นความจำเพาะระหว่างท่านเองหมายความว่าในเป้าหมายหรือการฝึกแต่ละอย่างเนี่ยท่านไม่สามารถเอาโปรแกรมท่านอื่นมาใช้ได้ท่านจำเป็นต้องหาวิธีการที่เหมาะสมของตัวท่านเองณเวลานั้นๆและเพื่อเป้าหมายนั้นๆครับสุดท้ายขอให้ทุกคนมีความสุขกับการออกกำลังกายนะครับขอให้วิ่งได้ดีและไม่บาดเจ็บครับสวัสดีครับ